ในวันที่อากาศสดใส แอนดี้และผองเพื่อนเล่นเกมอย่างสนุกสนานในฟาร์มแอปเปิล แต่ใครจะรู้หรอว่าเบื้องหลังเกมเหล่านั้นจะมีอะไรซ่อนอยู
เอ่ อเออเออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไร Angryyyslipper นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Andy's Apple Farm ฟาร์มน้อยๆของน้องหนูแอนดี้
สวัสดี ฉันคือ Apple Andy และนี่คือฟาร์มของฉัน
สวัสดีครับ
เธอสามารถเดินสำรวจรอบๆ และคุยกับคนอื่นได้นะ
อ๋อ เราคุยกับคนอื่นได้ด้วย
ไปหาทุกคนกันเถอะ
ได้เลย แป๊ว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 ว้าวที่สวนแอปเปิลของเราเอง สวยงามครับ สวยงามสวัสดีทุกคน
ว่าไงเพื่อนๆ
ไงแอนดี้ อยากมาร่วมงานปิกนิกกับเราไหม
แน่นอนอยู่แล้ว
ไงแอนดี้
ไงแอนดี้
ไงแอนดี้ ว่าไงฟิลิก เมโลดี้ มาร์เกร็ต คลาส วันนี้วางแผนจะทำอะไรกันน่ะ
เรากำลังกินข้าวกันอยู่นะแอปเปิลสักลูกหนึ่งไหมล่ะ
เฮ้ แล้วหลังจากนั้นเรามาเล่นเกมกันเถอะ อยากเล่นกับเราไหมล่ะแอนดี้
แน่นอนสิ
แล้วพวกเราแต่ละคนก็จะมีสติกเกอร์ให้ด้วยนะ ถ้าได้สติกเกอร์จากพวกเราครบ ก็จะได้รางวัลใหญ่ด้วยละ
ว้าว รางวัลอะไรอ่ะ
ถ้าบอกมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
จริงด้วย ถูกของนายนะ
มันคือกุญแจบ้านของนายอ่ะ
อ้าว
นายเอากุญแจบ้านของฉันไปเหรอ
<laughs> อึ้งหนึ่งกรรมการอึ้งครับ
ใช่แล้วล่ะ
แต่ว่าทำไมล่ะ
นายต้องเอาสติกเกอร์มาให้หมดนะถึงจะได้คืน
ใช่ สนุกดีออก ก็ได้ ถ้าพวกนายว่าอย่างนั้น พวกเรามาเล่นเกมกันเถอะ
มาครับ ทุกคน น้องหมา ว่าไงครับ
ไงแอนดี้ ฉันกำลังเก็บผลไม้อยู่ แต่ว่าทำมันตกหมดน่ะ เธอจะช่วยเก็บมันให้ฉันได้ไหม
โอเคได้ สบายสบาย
ฉันซึ้งใจมากเลย
อ๋อ Arrow key จุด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 อันนี้แอปเปิลใช่ไหม ใช่ เด้
ใช่แล้ว แบบนั้นแหละ
อันนี้ก็แอปเปิล เชอร์รี่ เอ๊ะหรือแอปเปิลเชอร์รี่ ยายา เบล
ขอบคุณมากเลยนะแอนดี้
เจ
ฉันจะให้สติกเกอร์โบนัสนะ
ได้สติกเกอร์หนึ่งอัน ขอบคุณครับ ว้าวว้าวว้าว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ไม่ ว้า ฮะ เอา นี่เป็นส่วนหนึ่งของเกมไหม <laughs> อ้าว อ้าว สรุปค้างจริง ค้างจริง อ่ะ เริ่มใหม่แล้วกัน ฮู้ เมื่อกี้เราชนะไปแล้วนะ อย่าบอกนะว่าต้องเล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง เย้ บายครับ คุณหมาไปแล้ว ทางนี้ล่ะ มีอะไรไหม โอ้ แอปเปิล แอปเปิลเต็มไปหมด ใครมายืนปวดฉี่ตรงนี้สวัสดีครับ
ไงแอนดี้ อยากเล่นดนตรีกับฉันไหม
จัดไป
เยี่ยมเลย เดี๋ยวฉันไปหยิบกีตาร์มาก่อนนะ
ได้ กดลูกศรเพื่อเล่น ถ้าเราพลาดก็แพ้ ได้ครับ โอ้ เพลงนี้ เพลง ABC บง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  ไหนครับลูกศร ไหนมายัง อ๋อนี่ไง ดุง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 อ้าว ดุงดุงดุง มันไม่เห็นตามจังหวะเลยอ่ะ เย่เย่เย่ถึงไม่ตามจังหวะแต่ก็ได้อยู่บ้าง เออ เออ เออเฮ้ย เฮ้ย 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 อะไร เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อ้าว อ้าว เฮ้ย ที่นี่ที่ไหน แล้วเมื่อกี้คืออะไร โกรธเหรอที่เราเล่นชนะปะโถ โอ้ บ้าน ดูข้างในไหม เออ ดูหน่อยก็ได้ ไหนขอส่องหน่อย โอ้ มีคนอยู่
อิซาเบลล่า เกิดอะไรขึ้น มันไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ไอ้เชียงอะไรกัน ผิดอย่างกัน
แต่ว่ามันไม่ใช่ความผิดของลูกนะ ไม่ หนูรู้ว่ามันเป็นความผิดของหนู ทุกอย่างเป็นความผิดของหนู มันไม่จริงเลยนะเบลล่า หนูคือเหตุผลที่พ่อจากไป และหนูก็คือเหตุผลที่ทำให้หลุยตาย
โถ
หนูแค่อยากให้ครอบครัวของเรากลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าหนูกลับทำอะไรไม่ได้เลย หนูขอโทษ หนูขอโทษจริงๆ
ก็คือคุณพ่อของบ้านนี้เขาไปแล้ว อ้าว ประตูเปิด หรือจะเป็นการเชิญชวนให้เราเข้าไปกินอาหารด้วย อ้าว ไม่ใช่ครับ บ้านหาย กลายเป็นบ้านร้าง โอ้โห เสียงอะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ไฟไหม้เหรอ เฮ้ย ทำไมไฟไหม้อ่ะ เกิดอะไรขึ้น
ว้าว เธอเล่นกีตาร์เก่งจังเลยนะ นี่ไงรางวัลของความพยายาม
โอ้ โอ้ เดี๋ยวเมื่อกี้คือพาเราไปดูอะไร เราเด็กบ้านนั้นกับคุณแม่คือยังไงสุดท้ายคือโดนไฟคอกตายเหรอ แล้วทำไมตอนเราเล่นกับน้องหมาไม่มีอะไรให้เราดูบ้างอะ โอ้สวัสดีครับ
เฮ้ คลาส
คลอสนั่นเอง
ว่าไงแอนดี้
นายมีเกมอะไรให้ฉันเล่นน่ะ
อยากจะเล่นหมากรุกไหมล่ะ
หมากรุกเหรอ ฉันไม่รู้วิธีเล่นน่ะ
ถ้างั้นเล่นเกม I Spy เป็นไงล่ะ
ฟังดูเข้าท่านะ เล่นกันเถอะ
อ๋อ เกม spy กดลูกศรแล้วก็ spacebar
ฉันกำลังมองหาบางอย่างที่สีแดง
โอ้อยากได้สีแดง แดงเหรอเอาบ้านไปเลยหลังนั้น นี่แน่
ใช่แล้วล่ะ ฉันกำลังมองหาบางอย่างที่กำลังลอย
โอ้ล่องลอยได้ น้ำไง
ใช่แล้วล่ะ
เมฆก็ลอยได้นะ
ฉันกำลังมองหาบางอย่างที่กำลังโต
ต้นไม้ไงกำลังโตนี่แน่ อ้าว ไม่ใช่เหรอ กดไม่ได้แฮะ หรือว่าต้องเป็นต้นเล็กๆต้นนี้
ใช่แล้วล่ะ
อ๋อ
ฉันกำลังมองหาบางอย่างที่อันตราย
อันตราย โอ้ เราเห็นขวานเล็กๆตรงนั้น หวังว่าเรากดแล้วไม่ใช่จะเอามาฟันคอเราหรอกนะ
ใช่แล้วล่ะ ฉันกำลังมองหาบางอย่าง
ไม่ดอก โอเค โอ้ โอ้ อะไรอะ เกิดอะไรขึ้น คุณพี่ครับ คุณพี่ โอ้โห คุณพี่ครับ โอ้ เฮ้ย เรากลับมาบ้านเดิมนี่แล้วทำไมเราไม่เป็นแอนดี้แล้ว โอ้เนี่ยมันไปทางอื่นได้ ไหน อู้ เสียงอะไร เฮ้ย ไป แอนดี้ อย่าทำอะไรเรา ไป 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 ไป
พวกเขาอยู่ที่ไหนอาเธอร์
ฉันไม่รู้
ฮะ ใครนี่หรือว่าจะเป็นคุณพ่อของแม่ลูกคู่นั้น
ทิ้งขวานนั่นซะ นายจะทำอะไรน่ะ
ฉันเบื่อที่จะต้องฟังคำโกหกของนายแล้ว
เอ้ยเราโกหกอะไรไม่
เดี๋ยวก่อน โทมัส หยุด
ลุงโรบัสอย่าทำอะไรเราไม่นะ
นายฆ่าพวกเขา
ฮะ เราค่ะ ไม่ ไม่
พระเจ้า นี่ฉันทำอะไรลงไป
ทำได้ดีมาก นี่ไงล่ะสติกเกอร์ของนาย
เดี๋ยวไปอยากได้สติกเกอร์ไหมเมื่อกี้คืออะไรก่อนหรือว่าไอ้ที่เราเห็นมันจะเป็นความทรงจำของเราที่ค่อยๆผุดขึ้นมาหรือเปล่า เมื่อกี้เพื่อนเรามีกี่คนนะ4หรือ5คน4หรือ5คนจำไม่ได้แล้วอ๋อนี่ไงเพื่อนเราอีกคนน่าจะสุดท้ายแล้วเพราะว่าไม่มีทางไปต่อละ
ไงเพื่อนอยากจะเล่นเกมตกปลาไหม
ได้เราชอบตกปลาไม่เราไม่ได้ชอบตกปลาดิ
นั่นแหละมาเล่นเกมกันเถอะ
<laughs> แต่เราเล่นด้วยได้ นี่ไงนี่ไงอ๋อให้ตรงกับปลาว้าว ย่อ เย้ เอ้า
เยี่ยมมากนายตกได้แล้ว
อ๋อก็คือตกได้แล้วเมื่อกี้นึกว่าปลาหาย ถ้าเราลงไปตรงนี้นี่มันจะไม่เกี่ยวโดนรองเท้าใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่มาเร็ว
เยี่ยมมากนายตกได้แล้ว
ฮ่าฮ่า2ตัวแล้วเจ๋งปะล่ะเรา ตรงนี้น่าจะโดนปลาพอดีนะไม่โดนรองเท้า นี่แน่ ตัวที่3สุดท้าย
เยี่ยมมาก
โอ้
นายตกได้แล้ว
เดี๋ยวหน้าเราทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเฮ้ยเราอะไรอยู่ตรงนั้นผู้หญิงเหรอ เฮ้ยโอ้โหเราต้องตกขึ้นมาเหรอไปนะ นี่มัน โอ้ โอ้ย โอ้
แต่มันไม่ใช่ความผิดของลูกเลยนะ
ใครอะ
เยี่ยมมากเพื่อนนี่ไงสติกเกอร์ของนาย
หยุดให้สติกเกอร์กูได้แล้วครับแล้วว่ามีผู้ชายที่พยายามจะฆ่าผู้หญิงกับเด็กคนนั้น โอ้เฮ้ย เฮ้ย โอ้
ทำได้ดีมากเพื่อนเธอได้สติกเกอร์ครบแล้ว ถึงเวลาได้รางวัลแล้วล่ะ
มาเอากุญแจบ้านให้เราได้ละ
ไหนล่ะกุญแจของฉัน
อยู่ในนั้นไงล่ะ
ในนั้นเหรอ
ใช่เพื่อนเข้าไปในประตูเลย
มันไม่มืดไปหน่อยเหรอ
เข้าไปเถอะอย่ากลัวเลย
ไม่กลัวก็มาด้วยกันนะครับ
ใช่เข้าไปเลย
ก็ได้ ถ้าพวกนายว่าอย่างนั้น
ปะโถ ทุกคน ทุกคน ไปก็ได้ปะ
นี่ ฉันมองไม่เห็นอะไรข้างในเลย แล้วฉันจะหากุญแจเจอได้ยังไง เพื่อนๆ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ไม่นะไป
ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่
อย่าค้างเรา
เฮ้อ ฉันคงต้องหาแสงไฟซะแล้ว ในนี้นี่มันมืดจริงๆ
โอ้ ยังจะเป็นเกมอีกเหรอ เกมเขาวงกตหลีกเลี่ยงลูกตาไปแอเรียที่4โอ้โห หลีกเลี่ยงลูกตาไหนว่าลูกตา ถ้านี้เป็นช่องที่3อันนี้ก็น่าจะช่องที่4นะ เอ๊ะแต่มันดูเหมือนเดิมเลยอะ อ๋อทางนี้ไปไม่ได้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ข้างบนไปแล้วก็ซ้ำด้านซ้ายไปก็ไปไม่ได้ มาด้านขวาโอ้มีบันไดน่าจะต้องไปทางนี้แหละโอ้ เฮ้ยเอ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 ้ยใครตามเรามาไม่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 ว้าวว้าวว้าว อ๋อหรือเมื่อกี้เราชนกับลูกตาใช่ไหมไป ไป เฮ้ย อะไรอะลูกบอลเหรอ อ๋อ เป็น lantern โย โอ้ใครอะ
เดี๋ยว นายเป็นใครน่ะ
ฉันเป็นฟักทอง ชื่อปีเตอร์ ยินดีที่ได้รู้จัก
โอ้น้องฟักทอง
นายอยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้วน่ะ
นั่นไม่สำคัญหรอก
อย่าบอกนะว่าโดนขังเหมือนกัน
อยากเล่นเกมวิ่งไล่จับไหมล่ะ
ยังจะเล่นเกมอีกเหรอ
ไม่ล่ะ จะมาตามหากุญแจเฉยๆ
เยี่ยมเลย มาเริ่มเล่นกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิ นายเป็นใครกันแน่
เราต้องจับปีเตอร์พัมกินให้ได้ โอ้ เราจะวิ่งทันเขาเหรอ พัมกิน พัมกินรอเราก่อน เอ้ยอะไรอะ ไหนคืออะไร อ๋อเป็นประดับตกแต่งอ้าว ไปไกลกว่าเดิมอีกรอเราด้วย พัมกินครับรอเราก่อนไปไหนแล้วล่ะห่วย เรามัวแต่แวะชมสิ่งที่น่าสนใจอ่ะนั่นไงอ้าวทำไมเขาเก็บได้แต่เราเก็บไม่ได้อ่ะพัมกินขี้โกง ให้เราเก็บด้วยสิ เฮ้ยดีดีดีเราอ้อมไปดักทางนี้ นี่ฉลาด เขาต้องวิ่งมาทางนี้แน่ๆเพราะเขาต้องมาเก็บฟักทอง ฮ่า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 นี่ไงนี่ไงนี่แน่
นายจับฉันได้แล้ว ดีมาก ต่อไปก็ตาฉันแล้วนะ หนีให้ทันล่ะ
เฮ้ย ทีนี้เราต้องเป็นฝ่ายวิ่งหนีแล้ว ฉันไม่ชอบเลย แล้วเราก็ต้องเก็บฟักทองด้วย ต้องเก็บฟักทองทั้งหมดโอ้แล้วทำไมของเรามันมืดล่ะขี้โกงนี่หว่าที่ตาของตัวเองสว่างเชียวบายบายยา ยา
จับได้แล้ว
บาย โอ้ น้องฟักทองอย่าทำอะไรเราเลยเราแค่มาหากุญแจบ้านเฉยๆ นะครับ โอ้ น้องฟักทอง ยังอยู่หรือเปล่า เราอยากออกไปแล้วนะโอ้ โอ้ โอ้ตัวอะไรอ่ะ หรือจะเป็นปีศาจ เอ้ย เอ้ย จะปีศาจต้องการอะไรจากเรา เราอาจจะทำพลาดไปแล้วแต่ว่า อย่ากินเราเฮ้ย ไม่ ทุกคนครับ ทุกคนยังอยู่หรือเปล่า เราอยากออกไปจากที่นี่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เฮ้ยเราขยับได้ หรือว่าเราโดนปีศาจกินแล้วกลายเป็นแอปเปิลไปแล้ว โอ้กุญแจ เราเจอกุญแจแล้วในที่สุด ขอเรากลับบ้านเถอะครับ ฮะ ฮะ เด้อ ฮะ ปีศาจเหรอ น้องดู อะไรว้าวว้าวว้าว หรือว่ามีปีศาจอยู่ข้างใน นั้น เออ เออ จบแล้วเหรอ ฮะ โอ้หลอน หลอนใช้ได้เลย อ๋อมีต่อภาค2ด้วย เราว่าลุงโทมัสหรือว่าแอนดี้อ่ะอาจจะฆ่าทุกคนตาย น่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ลุงโทมัสแยกตัวออกไปจากภรรยากับลูก แล้วลูกก็โทษว่าเป็นความผิดตัวเอง แล้วพอลุงโทมัสกลับมา ก็ไม่เห็นทั้งลูกทั้งเมียแล้ว เพราะว่าไฟไหม้บ้านไปเรียบร้อย ไม่จากสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ ลุงโทมัสเป็นคนฆ่าเอง ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พอกลับมาแล้วไม่เห็นลูกเมียก็เลยไปถามไถ่จากเพื่อน เพื่อนชื่ออะไรนะ ชื่ออาเธอร์ อาเธอร์ก็ไม่รู้ไม่เห็น แล้วลุงโทมัสก็เลยโกรธแล้วก็ฆ่าตัวเอง ซึ่งการที่ลุงโทมัสเป็นอย่างนี้อาจจะเพราะว่าโดนปีศาจตาเขียวเข้าครอบงำและทำให้กลายเป็นบ้าแบบนี้ เหรอ หรือว่าปีศาจตัวนั้นแทนสภาพจิตใจของลุงที่เกิดสับสนคลุ้มคลั่งแล้วฆ่าทุกคนขึ้นมา เหรอ ถ้ามี chapter 2ก็อาจจะช่วยให้เข้าใจได้มากขึ้น เนี่ย แต่ว่ามันยังไม่มี chapter 2ให้เรา <laughs> ก็ได้แต่เดาไปก่อน โอเค ถ้างั้นเราก็ปิดคลิปแล้วนะ ขอบคุณที่ติดตามนะ แล้วก็เจอกันใหม่เกมหน้าจ้า บ๊ายบาย